ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อ พุทธศาสนิกชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่าน ตอบปัญหาธรรมในตอนนี้เป็นตอนที่ 26 ว่าด้วยเรื่องของ การทำบุญอย่างไรจึงได้บุญมาก ในตอนที่ 25 เราได้ ตอบปัญหาธรรมประการหนึ่งไปแล้วว่า มีคณะสัตยาญาติโยมเคยสอบถามกันมาว่า อยากจะทำบุญที่มีอานิสงส์บุญมากๆทำแล้วก็ได้ผลตอบรับมาในทางที่ดีเยอะๆ ก็คือต้องการอานิสงส์บุญมากๆนั่นเอง ก็จึงได้แนะนำไปว่า บุญนั้นมีอยู่ด้วยกัน2ประการ2แนวทาง ก็คือบุญประเภทที่เป็นรูปธรรม บุญที่สามารถจับต้องได้ และก็บุญประเภทที่เป็นนามธรรม ไม่สามารถจับต้องได้แต่เป็นบุญที่รับความรู้สึกได้ ถึงการได้รับบุญ มี2ประการอย่างนี้ ซึ่งในตอนที่แล้วตอนที่ 25 ก็ได้กล่าวถึงเรื่องของบุญที่เป็นรูปธรรมไปแล้วว่า บุญในฝ่ายที่เป็นวัตถุนั้น มี อานิสงส์สูงสุดก็คือบุญจากการสร้างพระประธาน สร้างพระพุทธรูป รองลงมาก็คือบุญจากวิหารทาน เช่นการสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ สร้างศาลาการเปรียญสร้างกุฏิสงฆ์สร้างห้องน้ำโรงครัวอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าวิหารทาน บุญที่มีอานิสงส์รองลงมาก็คือบุญธรรมทาน เช่นการถวายตู้พระไตรปิฎกพร้อมด้วยคัมภีร์พระไตรปิฎก การถวายกัณฑ์เทศน์ถวายหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์ ที่ให้สติปัญญาทั้งหลาย และบุญลำดับ รองลงมาก็คือบุญจากการถวายสังฆทาน สังฆทานนี่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสงฆ์ ไม่ว่าจะทำสังฆทานมาเป็น ข้าวของเครื่องใช้ก็ดีอาหารแห้งก็ดี หรือว่าการ ถวาย ของใช้ แม้กระทั่งไม้ถูพื้น แปรงขัดส้วมผงซักฟอก อาหารแห้งหรือการทำบุญตักบาตรยามเช้า สิ่งใดที่เป็นการใช้โดยส่วนรวมของคณะสงฆ์ของวัด อย่างนี้เรียกว่าสังฆทาน เป็นบุญที่ได้อานิสงส์ มากในลำดับที่ 4แล้วก็บุญที่มีอานิสงส์เบารองลงมาในฝ่ายที่เป็นวัตถุก็คือ การให้ทานทั่วไป แก่คนทั้งหลาย แล้วก็การให้ทานแก่สัตว์ทั้งหลายอันนี้เป็นบุญในส่วนที่เป็น วัตถุ การให้ทานแก่สัตว์ทั้งหลายมีอานิสงส์บุญ บุญจากการให้ทานเป็นอานิสงส์ต่ำสุด การให้ทานแก่คน ก็มีอานิสงส์สูงขึ้นมา การถวายสังฆทานก็มีอานิสงส์สูงกว่าการให้ทานแก่บุคคลทั่วๆไป หรือการทำทานการบริจาคแก่สาธารณกุศลที่ไม่เกี่ยวกับสงฆ์ การให้ธรรมทานที่เป็นหนังสือธรรมะบทสวดมนต์ต่างๆก็มีอานิสงส์สูงขึ้น การสร้างวิหารทานอาคารต่างๆโบสถ์ศาลาก็มีสงส์สูงขึ้น ส่วนอานิสงส์ที่มีมากที่สุดก็คืออานิสงส์การสร้างพระประธาน อันนี้เป็นบุญในส่วนของรูปธรรมบุญในส่วนของวัตถุ บุญอีกประการหนึ่ง เป็นบุญที่เป็นบุญนามธรรม เป็นบุญที่จับต้องไม่ได้ มองเห็นไม่ได้ แต่ก็มีอานิสงส์เช่นกัน บุญนั้นมีทั้งประเภทที่ต้องใช้ทรัพย์สินและก็บุญประเภทที่มันไม่ต้องใช้ทรัพย์ บุญประเภทที่เกี่ยวกับนามธรรมนี้เป็นบุญทางด้านจิตใจ เป็นบุญที่เกี่ยวด้านความรู้สึก เป็นบุญที่เกี่ยวกับ การ แผ่พลังของความดีให้กับบุคคลอื่น เป็นบุญที่เกี่ยวกับการเสริมความดีขึ้นมาในจิตใจตนเอง พวกนี้เป็นบุญที่เป็นนามธรรม มองเห็นไม่ได้แต่รับความรู้สึกได้ ในเบื้องต้นที่สุด บุญที่ให้อานิสงส์ได้ดีก็คือ บุญจากการ ให้ธรรมทาน ธรรมทานประเภทที่ไม่ใช่วัตถุ ก็คือเรามีความรู้อะไร เรามีความสามารถทางสติปัญญาเรื่องใด เราแนะนำบุคคลอื่น บุคคลอื่นกำลัง อยู่ในสภาวะมืดบอดอยู่กำลังมึนงงอยู่กำลัง ความคิดกำลัง ไม่บรรเจิดความคิดกำลังไม่ออก ความคิดไม่แล่นเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาด้วยการแนะนำสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นการให้สติปัญญาเขาได้ เขาทำงานบางสิ่งบางอย่างแล้วงานมันไม่เจริญ งานไม่สำเร็จ เรามีความรู้มากกว่าเขาในเรื่องนั้นเราแนะนำเขา และเขาก็ทำตามได้อย่างนี้เป็นการให้ธรรมะเป็นทานการให้สติปัญญา เขา ไม่มีความสามารถที่จะคิดวิเคราะห์สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานทางโลกก็ดีเรื่องของทางธรรมก็ดีเขา ไม่เข้าใจในเรื่องนั้นแต่เรามีความรู้ความเข้าใจที่มากกว่า ให้การแนะนำเขา และเขาก็เกิดความเข้าใจเกิดปัญญาขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าธรรมทาน การที่คนอื่นไม่รู้ธรรมะไม่รู้หลักการปฏิบัติ เรามีความรู้เรื่องธรรมะและหลักการปฏิบัติสมาธิภาวนา เราก็แนะนำอธิบายให้เขาฟัง เมื่อเขาฟังแล้วเขาเกิดความเข้าใจเกิดศรัทธาและเขาสามารถนำไปปฏิบัติได้ อย่างนี้เป็นการให้ทาน ให้ทานประเภทที่ไม่ต้องใช้ทรัพย์ เรียกว่าธรรมทาน เป็นบุญง่ายๆที่ เพียงแค่เราแบ่งปันสติปัญญา แบ่งปันความรู้ของเราให้บุคคลอื่น และบุคคลอื่นได้ความรู้นำไปประยุกต์ใช้เกิดประโยชน์ได้ อย่างนี้เป็นบุญธรรมทาน บุญที่มีอานิสงส์สูงขึ้นมาก็คือ บุญจากการฝึกฝนตนเอง ด้วยการรักษาศีล บุญประการแรกนั้นมันเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์บุคคลอื่น สงเคราะห์คนอื่นมีความรู้ มีความเข้าใจ แต่บุญที่สูงขึ้นมาคือบุญจากการสงเคราะห์ตัวเราเอง สงเคราะห์ด้วยการ สอนตัวเอง บุญธรรมทานอันแรกเป็นการสอนบุคคลอื่น อันนี้เป็นบุญที่สอนตนเอง ด้วยการ คิดวิเคราะห์ให้เกิดสติปัญญาด้วยตนเองว่าการละเมิดศีลเป็นสิ่งไม่ดี การสำรวมอยู่ในศีลเป็นเรื่องที่ดี ยกตัวอย่างในเรื่องของศีล5ประการ แล้วก็นั่งวิเคราะห์ ยืนวิเคราะห์ เดินวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ให้ได้ว่า ที่พระหรือพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทั้งหลายให้ศีลเรา แนะนำเรื่องการปฏิบัติศีลต่อเรา ต่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีล5ประการ การรักษาศีลดีอย่างไร ไล่เรียงไปทีละข้อ 1. การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่ทำร้ายคน อย่างนี้ก็ เป็นเมตตาแก่บุคคลและสัตว์ทั่วไป เป็นมิตรต่อกันและกัน เขาก็ไม่เสียชีวิตเพราะเรา การไม่ฆ่าสัตว์ก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ไม่ก่อเวรก่อกรรมต่อกัน ไม่มีวิบากกรรมมาสนองเราในภายหลัง ถ้าดีอย่างนี้เราก็ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่ฉ้อโกงของบุคคลอื่น การไม่เป็นคนมือไว ไม่หยิบไม่ฉวยของของชาวบ้านมาเป็นของของเรา ก็เป็นเรื่องที่ดี เขาก็ไว้ใจเราได้ ไปที่ไหนเขาใครๆก็ไว้ใจเรา เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ มีความสำรวม ไม่มือไว ไม่ใจเร็วในการคว้าหยิบฉวยของคนอื่น ใครเห็นใครก็ไว้ใจ ใครเห็นใครก็ชอบ ฝากบ้านไว้ได้ ฝากสมบัติได้ การที่เราไม่ลักทรัพย์อย่างนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะนั้นเราก็ ประพฤติอยู่ในศีลข้อที่2ด้วยการตั้งมั่นอยู่ในการ ไม่ขโมยของใคร ไม่หยิบฉวยของใคร เป็นเรื่องที่ดี สอนตนเองให้ได้อย่างนี้ ประการที่3 พิจารณาดูว่าการไป ละเมิด บุรุษหรือสตรี บุตรหลานข้าทาสบริวารบุคคลภายใต้การบังคับบัญชาอบรมเลี้ยงดูของบุคคลอื่น เป็นเรื่องที่ไม่ดี การไปล่วงละเมิดทางเพศ ต่อบุคคลอื่นที่มิใช่สามีหรือภรรยาของตัวเราที่ถูกต้องตามกฎหมายและประเพณีบ้านเมือง มันเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าทำให้คนอื่นไม่ไว้ใจ และทำมากๆคนทั่วไปก็รังเกียจติฉินนินทา ในเมื่อมันเป็นสิ่งไม่ดี เราก็ สำรวมในความประพฤติในส่วนนี้ นี่คือการสอนตนเอง ประการที่สี่ ที่พระเขาให้ศีลว่ามุสาวาทาเวรมณี การใช้วาจาที่ไม่ดีพูดโป้ปดมดเท็จโกหกหลอกลวงทำให้บุคคลอื่นเสียประโยชน์ หรือทำให้บุคคลอื่นได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าเท่าที่เขาควรจะได้ เป็นการโกหกแบบนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะเขาก็ไม่ชอบ ถ้าเขารู้ในภายหลังว่าเราไปโกหกหลอกลวงเขาไปโป้ปดมดเท็จไปก่อเรื่อง ให้เขาในทางที่ไม่ดีเขาเสียหายจากคำพูดของเราเขาก็รู้สึกไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีเราก็สอนตัวเองว่าแบบนี้เราไม่ทำ ถ้าไม่ทำศีลข้อที่4เราก็มีความสะอาดบริสุทธิ์ แต่เรื่องของศีลข้อที่4นี้ก็แนะนำให้ปฏิบัติเพิ่มเติม ในเรื่องของกุศลกรรมบถ10ประการว่าด้วยแนวทางการสร้างบุญ ที่มีมาในคำสอนพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติศีลข้อ4นั้น นอกจากไม่พูดปดโกหกหลอกลวงใครแล้ว ควรจะเพิ่มอีก3ประการ นั่นก็คือ 1ไม่พูดปด 2ไม่พูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายใคร 3ไม่พูด คำหยาบคายที่บุคคลอื่นฟังแล้ว รู้สึกระคายเคืองหู ระคายเคืองความรู้สึก และก็ประการที่4การพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ นี่คือ เรื่องของวจีกรรมการกระทำทางคำพูด ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเราก็สำรวมระวังในวาจา จากนั้นศีลข้อที่5พระท่านสอนว่าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา การดื่มสุราเมลัยเป็นต้นเหตุพื้นฐานของความประมาท ทำให้สติปัญญาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สติไม่เต็มที่การครองร่างกายก็ไม่เป็นปกติ เกิดอุบัติเหตุก็ง่ายแถมยังเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้แก่ตัวเองด้วยทำลายสมองทำลายระบบประสาทภายในร่างกายทำลายร่างกายเพราะว่าแอลกอฮอล์มันทำลาย ร่างกายภายใน ในเมื่อเรารู้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์ดื่มสุราเมรัยมันเป็นการทำร้ายตัวเองอย่างนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีเราก็ไม่ทำ อันนี้คือการสอนตัวเอง เป็นบุญประการที่สองในส่วนที่เป็นนามธรรม ที่ไม่ใช่บุญประเภทจับต้องได้ บุญอันแรกเบื้องต้นนั้นเป็นนามธรรมในส่วนของการสอนบุคคลอื่น บุญอย่างที่สองนี้เป็นบุญนามธรรมประเภทสอนตนเอง สอนให้ตนเองนั้นอยู่ในศีล จากนั้น ก็มีเรื่องของ ธรรมะอีก5ประการเป็นสิ่งคู่กัน ศีลกับธรรมเป็นเรื่องคู่กัน เราทั้งหลายจะได้ยินว่าศีลธรรม จะเคยได้ยินคำนี้ จริงๆแล้วศีลธรรมนั้นมี2ประการก็คือมีศีล5ประการกับธรรม5ประการ เป็นการสอนตนเองเพิ่มว่า ในเมื่อเราไม่ละเมิดศีลแล้วให้ประพฤติธรรม5ประการด้วย ศีลข้อที่1ไม่ฆ่าสัตว์ ธรรมข้อที่1ก็คือความเมตตาต่อคนต่อสัตว์ทั้งหลายไม่เป็นศัตรูต่อคนต่อสัตว์ไม่ทำร้ายไม่บิดเบียน ศีลห้ามฆ่าสัตว์ธรรมไม่ทำร้ายสัตว์เมตตาสัตว์ เป็นสิ่งที่ควรทำ ประการที่2ศีลข้อที่2ห้ามลักทรัพย์ ธรรมะประการที่2คือการให้ทานการแบ่งปัน แทนที่เราจะเอาจากบุคคลอื่นเราก็แบ่งปันให้บุคคลอื่นเป็นการผูกมิตรผูกไมตรีช่วยเหลือกันได้ในยามทุกข์เข็ญในอนาคต ประการที่3การไม่ล่วงละเมิดทางเพศต่อบุคคลอื่นที่มิใช่สามีภรรยาของเราที่ถูกต้องตามกฎหมายประเพณี ธรรมะ ที่ควรปฏิบัติคือความสันโดษ ความพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็นอยู่ในขณะนี้ ในเมื่อเราเป็นโสดเราก็มีความพึงพอใจในความเป็นโสดของเรา ไม่ไปลอกนอกลู่นอกทางให้มัน เสื่อมเสียกิตติยศศักดิ์ศรีของตนเอง นี่คือหลักธรรม ในข้อที่3ข้อที่4ศีลกล่าวว่าไม่พูดวาจามุสาวาทไม่พูดวจีทุจริต 1. ห้ามพูดปด นี่คือศีล หัวข้อธรรมะคือพูดแต่ความจริง วจีทุจริตข้อที่2นอกจากไม่พูดปดแล้วไม่พูดส่อเสียดนินทาห้ามพูดส่อเสียดนินทา ฝ่ายธรรมะคือการไม่นินทาใคร พูดตามความจริงที่เป็นแต่ พูดในฝ่ายดี ไม่อิจฉาริษยาใคร วจีกรรมวจีทุจริตในข้อที่3คือพูดห้ามพูดคำหยาบ ฝ่ายธรรมะก็คือการพูดวาจาสุภาพ เนี่ยศีลกับธรรมมันคู่กันอย่างนี้ แล้วก็วจีทุจริตข้อที่4ก็คือการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลเป็นสิ่งที่ไม่ดี ในฝ่ายธรรมะก็คือ ฝึกฝนตนเองให้เป็นคนพูดแบบมีสาระ พูดในสิ่งที่มันเป็นสาระสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ อย่างนี้คือศีลและธรรมในส่วนของศีลข้อที่4 แล้วก็ข้อที่5ศีลเขาห้ามดื่มสุราเมลัย ห้ามทำร้ายสติปัญญาห้ามทำร้ายร่างกายตนเองด้วยน้ำเมาและยาเสพติด หัวข้อธรรมะที่พึงปฏิบัติก็คือ หมั่นฝึกจิตใจหมั่นฝึกสติของตนเอง ให้เป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีปัญญา หมั่นสวดมนต์หมั่นเจริญสมาธิภาวนา หมั่นทำบุญหมั่นให้ทานอย่างนี้เป็นการเสริมสติตัวเองทั้งสิ้น ไม่นำตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติดต่างๆอันนี้เป็นเรื่องของศีลและธรรมคู่กัน เป็นธรรมะ เป็นบุญในส่วนที่เป็นนามธรรม ประเภทที่ ระดับที่สองซึ่งเป็นการสอนตนเอง บุญในระดับที่มี ความสูงยิ่งกว่าเรื่องการรักษาศีลก็คือบุญจากการสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา เพราะอะไร การสวดมนต์ ถ้าจิตของเราอยู่กับบทสวดมนต์ก็เกิดสติ เมื่อเกิดสติขึ้นมาแล้วจิตก็เกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วสติปัญญาของเราก็จะเกิดขึ้น ลำดับของมันเป็นอย่างนี้ก็คือ 1 เมื่อเรามีจิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์แล้วจะเกิดสติคือความระลึกได้ เมื่อเกิดสติความระลึกได้แล้ว ก็จะเกิดสมาธิคือใจตั้งมั่น เมื่อเกิดสมาธิใจตั้งมั่นแล้วจะเกิดพลังของจิต พลังของจิตนี้สามารถจะนำไปคิดวิเคราะห์ สิ่งใดควรทำสิ่งใดควรเลี่ยงเกิดสติปัญญาขึ้นมาได้ นี่คือลำดับของบุญ ที่เป็นส่วนของนามธรรม 1. การให้ธรรมะให้ความรู้เป็นทานแก่บุคคลอื่นการสอนบุคคลอื่นให้มีความรู้ความเข้าใจตามที่ตนเองเข้าใจด้วย ตนเองมีความเข้าใจอะไรสอนให้เขาเข้าใจตามเราได้ นี่คือธรรมทาน เป็นการสอนคนอื่น บุญระดับที่สูงขึ้นมาคือ ธรรมทานที่เป็นการสอนตัวเราเอง ก็คือสอนว่าสิ่งใดควรละ นั่นก็คือเรื่องของการรักษาศีล และบุญระดับไปก็คือการสวดมนต์การเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งจะทำให้เรามีสติมีสมาธิและก็ปัญญา นี่เป็นเรื่องของลำดับของบุญ ซึ่งก็มีญาติโยมหลายคนเคยถามว่าจะทำบุญอะไรจึงจะได้อานิสงส์มากที่สุด หรือบุญประเภทไหนได้อานิสงส์มากกว่ากัน จึงได้ชี้แจงจำแนกออกมาเป็นสองประการอย่างนี้ ว่าบุญนั้นมีทั้งประเภทที่ต้องใช้ทรัพย์สิน บุญประเภทที่จับต้องได้บุญประเภทวัตถุบุญฝ่ายรูปธรรม ได้อธิบายไปแล้ว แล้วก็บุญอีกประเภทหนึ่งเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้ทรัพย์สิน บุญที่ใช้ เฉพาะความรู้สึก บุญที่เป็นประเภทของนามธรรมจับต้องไม่ได้แต่รู้ได้ว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันเกิดบุญเกิดกุศล ก็จึงได้จำแนกอย่างนี้เพื่อความเข้าใจของญาติโยมทั้งหลาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ